วาย ความเคารพพระเถรานุเถระที่ได้เมตตาเดินทางมา ร่วมโมทนา ที่วัด ของเรานี้ในการ สัญญาได้รับทราบ วาระ
นี่ขึ้นนะเดินขึ้น ไอ้ยิงมันเจ็บเรียงนะ ถ้าหากว่าข้างหลัง
นะครับ
ไม่ต้องไม่
นะครับสำหรับทางด้านโน้นนะครับที่
เลื่อนน้องเลื่อนสิ เออดี
นะครับพระแห่เป็นการแห่พระธาตุเจดีย์ นะครับท่านได้บนเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับบรรดาสาธุชนคนใจบุญที่ ท่านได้ทำบูชาพระธาตุ นะครับและในพระธาตุนะครับ ยังมีพระธาตุเจดีย์จำลองนะครับสิบสองราศีประจำปีเกิดของท่าน นะครับบริเวณในพระธาตุนะครับ